بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله النبي العربي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านผู้ชมครับ ในรายการอิสลามกับการเมืองโลก ก็นำเป็นความโปรดปรานของ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้กับผมได้ นำสาระ ที่เกี่ยวเนื่องกับ การเมืองโลก โดยมีอิสลามเป็น คนขับเคลื่อนเป็นผู้ขับเคลื่อน หรือมีอิสลามนั้นเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในกระแสแห่งการเมืองโลกนี้ ท่านคงจะต้องเข้าใจว่าโลกของเราเนี่ยที่ขับเคลื่อนมาถึงทุกวันนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงห้าร้อยปีที่ผ่านมาหรือหกร้อยปีที่ผ่านมานั้นโลกของเราไม่ได้ ดำเนินไปอย่างสเปะสปะไร้ทิศทาง หมายความว่าเราจะเริ่มคุยในรายการนี้แล้ว เราจะต้องเข้าใจในประเด็นต่อไปนี้ว่าหนึ่งเวลาคุยในสิ่งที่อาจารย์อนัสนำมาคุยก็คือ ประเด็นของอิสลามกับการเมืองโลกนั้น โลกของเราซึ่งมีการเมืองเป็นเป็นเป็นกรอบเป็นตัวขับเคลื่อน หรือเป็นภารกิจและพันธกิจนั้นไม่ได้ ขับเคลื่อนและเติบโตไปอย่างไร้ทิศทาง ไร้เป้าหมาย แต่โลกของเรานี้ตั้งแต่ ห้าถึงหกร้อย ปีที่ผ่านมานี้ขับเคลื่อนไปอย่างมีทิศทางโดยมีผู้ จงใจขีดเส้น แล้วก็พยายามตะล่อมให้โลกของเรานี้ขับเคลื่อนไปในทิศทางที่เขาต้องการ เขาเหล่านั้นคือใคร นั่นคือสิ่งที่เราจะคุยกันในระหว่างอิสลามกับการเมืองโลกเพราะเขาเหล่านั้น คือบรรดาผู้มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการเมืองโลก ท่านผู้ชมคงจะนึกสงสัยว่าถ้าอย่างนั้น ผู้ที่มีบทบาทจะจนสามารถที่จะขับเคลื่อนการเมืองโลกนั้น มีอยู่จริงๆอย่างนั้นหรือมีอยู่เป็นไปได้หรือซึ่งคนบางกลุ่ม บางองค์กรจะมีอิทธิพลจนสามารถขับเคลื่อนโลกของเราใบนี้ นั่นเป็นประเด็นที่เราตั้งความสงสัยไว้ได้ ตั้งสมมติฐานในทางการวิจัยไว้ได้ และการพูดคุยของเรานั้นก็จะ นำท่านทั้งหลายไปสู่ คำตอบ ไปสู่ข้อมูลที่จะทยอยเพิ่มมากขึ้นจนท่านได้ได้เห็นและได้ตระหนักนะครับ เราต้องเห็นว่าอิสลามกับการเมืองโลกนี้คงจะมีประเด็นมากมาย ที่เราจะสามารถพูดได้ว่าอิสลามไปเกี่ยวพันอะไรกับการเมืองโลก หรือการเมืองของโลก มาเกี่ยวอะไรกับ ศาสนานี้ และเหตุใดตัวอิสลามซึ่งเป็นธรรมะ เป็นคำสอนทางศีลธรรมเป็นคำสอนทางความศรัทธาเป็นคำสอนในการสำรวมตนต่อพระเป็นเจ้า จะต้องมีภารกิจไปเกี่ยวกับการเมืองของโลก นั่นเป็นอีกความสงสัยที่เราต้องเก็บวางไว้เพื่อที่การพูดคุยของเราจะนำเราไปสู่คำตอบเหล่านั้น เพราะฉะนั้นเมื่อจะมองดูว่า การเมืองของโลกมีอย่างกว้างขวาง และมีอยู่ในบริบทต่างๆและในพื้นที่ต่างๆทั่วโลก จะพูดว่าอิสลามกับการเมืองโลกก็คือฝรั่งเศสซึ่งเป็นการเมือง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของภายในประเทศฝรั่งเศสเอง การออกกฎหมายภายในประเทศฝรั่งเศสเองหรือการที่ฝรั่งเศสเข้าไปมีบทบาทพัวพันอยู่กับ การเป็นกองกำลังทหารเป็นพันธมิตรในการโจมตีและกวาดล้าง กลุ่มติดอาวุธและองค์กรต่างๆอันนี้ก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราจะไปยก การเมืองโลกตรงไหน การเมืองระหว่าง <coughs> การมีอิทธิพลเพิ่มมากขึ้นใน เอเชียอาคเนย์หรือว่าอาเซียนของเรา ก็สามารถพูดได้ทั้งหมด แต่ประเด็นที่ชัดเจนที่สุดที่เราจะเริ่มคุยกันนะครับน่าจะเป็นประเด็นที่ ที่ ผู้ผู้ชมทุกกลุ่มเนี่ยสามารถมองออกว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเมืองโลกมีอิทธิพลอย่างยิ่งต่อการตัดสินใจของยุโรปต่อการตัดสินใจของสหรัฐอเมริกาต่อการตัดสินใจของโลกตะวันตก ก็จะมีประเด็นแคบลงมาแล้วเช่นประเด็นในลิเบีย ประเด็นกลุ่มอันซอรอัชชาริอะห์หรืออันซอรอัชชาริอะห์หรืออันซอรชาริอะห์ หรือใน ซีเรีย และก็อิรักในกลุ่มไอซิสหรือไอซิลหรือว่าดาอิชเดิม หรือ จะเป็นที่ในเลบานอน และดินแดนปาเลสไตน์เพราะฉะนั้นใน สามสี่ ประเด็นเหล่านี้ก็เป็นประเด็นทางการเมืองโลกที่ชัดเจนและมีความสำคัญอย่างยิ่ง แต่ผมคิดว่าประเด็นแรกที่เราจะนำมาพูดคุยกันเพื่อ ทำความเข้าใจ ต่อ บทบาทของอิสลามกับการเมืองโลกหรือผลกระทบของการเมืองโลกที่มีต่อศาสนาอิสลามและประชาคมมุสลิมนั้น คือกรณีของความขัดแย้งระหว่าง อาหรับและอิสราเอล ความขัดแย้งระหว่างอาหรับและอิสราเอลนั้นเป็นประเด็นที่ น่าจะมีส่วนดีในการนำมาพูด ก่อนประเด็นอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรามองดูว่าความขัดแย้งระหว่างอาหรับกับอิสราเอลนั้นเราต้องบอกว่าไม่ใช่ปัญหาใหม่ ไม่ใช่ปัญหาใหม่ของทศวรรษที่แล้วสิบปีที่แล้วของ สองทศวรรษที่แล้วหรือแม้แต่ห้าทศวรรษที่แล้วความ ขัดแย้งนี่มีมาอย่างยาวนาน คือเริ่มตั้งแต่ สิ่งที่เกิดขึ้นในยุโรปก็คือตั้งแต่เมื่อไฟสงคราม หรือว่าเมฆหมอกของสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย เริ่มปรากฏขึ้นในดินแดนยุโรป บรรดาผู้คนในยุโรปก็เริ่มมองเห็นแล้วว่า นโยบายของเยอรมนีซึ่ง ปกครองโดย รัฐบาลที่เป็นพรรคนาซีนั้น มุ่งไปในทิศทางของการ การ <coughs> เหยียดผิว จนถึงการ ที่จะ ขูด ริดรอนสิทธิของคนที่ไม่ใช่เยอรมันหรือไม่ใช่คนผิวขาวและไม่ใช่ฝรั่งและยุโรปนะครับ ดังนั้นนั่นเป็นตัวอย่างของ ความขัดแย้งซึ่งเริ่มส่อเค้า ที่จะมีผลต่อปาเลสไตน์ซึ่งปาเลสไตน์ยังคงไม่รู้ ยังไม่เดียงสาเลยว่า อีกไม่นานนัก ผลที่เกิดขึ้นในยุโรปนั้นจะส่งผลต่อปาเลสไตน์อย่างไร ปรากฏว่า ในช่วงของการก่อเค้าของสงครามเนี่ยนะครับและก็เรื่องของเมฆแห่ง ความขัดแย้งที่เกิดก่อตัวในยุโรปนั้นน่ะ ก่อนหน้านั้นก็เริ่มส่งผลมาแล้วก็คือในปีประมาณคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง เนี่ย ชาวยิวในยุโรป จึงเริ่มมองเห็นว่า เขามีความจำเป็นต้องหาพื้นที่สักพื้นที่หนึ่ง เป็นพื้นที่ มีความมั่นคง ต่อทุกคนที่เป็นสมาชิกของประชาคมยิวหรือว่าชนชาติยิวนะครับ เนื่องจากชาวยิวนั้นอยู่กระจายในยุโรปในหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นโปแลนด์ไม่ว่าจะเป็นในสเปนไม่ว่าจะเป็นในฝรั่งเศสในเยอรมนีในอังกฤษและในประเทศอื่นๆนะครับ แต่เขาควรจะมีพื้นที่ที่เป็นเป็นแผ่นดินหลักของเขา ว่าถ้าหากเกิดอะไรขึ้นเขาก็จะมีแผ่นดินที่เป็นพื้นที่หลักให้เขาเกาะ เพราะฉะนั้นแต่แต่เดิมมานั้นนะชาวยิวก็ มักจะเดินทางไป แสวงบุญนะ ที่นครเยรูซาเล็ม ซึ่งเป็นดินแดนหลักนะครับไม่ว่ายิวจะอยู่ในโปแลนด์ในฮังการีในโรมาเนียในเยอรมนีในฝรั่งเศสในอังกฤษ ยิวเหล่านั้นก็จะ สะสมเงินทองนั้นยิวไม่ได้ไม่ได้รวยทุกคนเพราะฉะนั้นยิวที่รวยและก็ยิวที่เป็นชนชั้นกลางและยิวที่ยากจนก็จะสะสมเงินทองไว้ เพื่อที่จะ ซื้อตั๋วไปกับแซ่ของเขาแหละ ไปกับคณะเพื่อเดินทางไปแสวงบุญที่ที่นครเยรูซาเล็มตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง ก่อนหน้านั้นก็มีอย่างประปรายแต่ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง เนี่ยก็จะเริ่มมี แรงส่งทำให้ชาวยิวเดินทางมามาแสวงบุญ แต่ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง เนี่ยจะเริ่มมีปรากฏการณ์ต่างไปจาก ก่อนหน้านั้นไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพันแปดร้อย เจ็ดสิบหก หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสอง หนึ่งพันแปดร้อยสี่ อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็คือ เกิด ปัญหาทางการเมือง มีขบวนการทางการเมืองอันนี้แหละที่จะเริ่มมาสู่หัวข้อของเราแล้วว่าอิสลามกับการเมืองโลก ได้มีคนกลุ่มหนึ่ง ที่ก่อตั้งองค์กรทางการเมืองก่อตั้งขบวนการที่มีเป้าหมายในทางการเมือง โดยขบวนการนี้ได้ชื่อว่าเป็น First Zionist Congress หรือเป็นขบวนการ สมัชชา ขององค์กรไซออนิสต์หรือขบวนการไซออนิสต์ ครั้งแรกเป็นสมัชชาที่หนึ่งสมัชชาแรกนะครับ ในสมัชชานี้ ก็คงจะเหมือนกับการประชุมสัมมนาอื่นๆซึ่งมีการ แถลงการ <coughs> ออกแถลงการของผลของการประชุมสัมมนา ดังกล่าว ซึ่งการแถลงการของการประชุมสัมมนาของสมัชชาไซออนิสต์ครั้งที่หนึ่งนี่ก็คือ พวกเขามุ่งมั่นที่จะ สถาปนารัฐ รัฐะหรือประเทศของ ชาว ชาวยิว <coughs> ตรงนี้เองจึงถือว่าหนึ่งปีคริสตศักราชคริสตศักราชหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสองจึงเป็นจุดเริ่มต้น ของ การก่อกำเนิดรัฐอิสราเอล เรียกว่า เป็นวุ้น ที่จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น โดยแน่นอนชาวยิวก็จะก็เริ่มนะครับชาวยิวที่มีบทบาทอยู่ใน สื่อมวลชน ในหนังสือพิมพ์สมัยก่อนก็จะมีบทบาทของหนังสือพิมพ์สูงมา ยิวที่มี <coughs> บทบาทเป็น ครูบาอาจารย์ในมหาวิทยาลัย ยิวที่มีบทบาท ใน งาน ด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นด้านของสาธารณสุขด้านของเศรษฐเศรษฐศาสตร์ ด้านเศรษฐกิจสังคมการเมืองก็เริ่มขายความคิดโดยคนเหล่านี้บางคนก็ไม่แสดงตนว่าเป็นยิว บางคนก็แสดงตนว่าเป็นยิวในยุโรปบางคนก็เป็นแสดงตนเป็นชาวยุโรปโดยไม่ ไม่ไม่บอกคนอื่นว่าตัวเองเป็นยิวพยายามหลีกเลี่ยง แล้วก็แต่ตัวเองก็ยังคงไปไซนากอกหรือว่าสุเหร่ายิวนะครับ คนเหล่านี้ก็ เริ่มไป ขายความคิดให้คนในยุโรปฟัง ในเรื่องของความจำเป็นในการมีรัฐอิสราเอลครับ สิ่งที่ดีที่สุดในการขายความคิดคืออะไร สิ่งที่สิ่งที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้คนเห็นด้วย เขาก็ต้องมองก่อน ว่า ผู้รับสารเขาเป็นคนส่งสารแล้ว และผู้รับสารเนี่ยผู้รับข้อมูลเป็นใคร นะผู้รับสารของชาวอิสราเอลในเรื่อง ความชอบธรรมในการตั้งรัฐอิสราเอลนั้นคือชาวยุโรป เพื่อนบ้านเพื่อนร่วมโรงงานเพื่อนร่วมสำนักงานเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัยนักศึกษาในมหาวิทยาลัยของเขาหรือลูกค้าของธนาคารที่ชาวยิวเป็นเจ้าของ จะมาคุยขอสินเชื่อ คนขอสินเชื่อก็จะต้องทำหน้าตาท่าทางตั้งใจฟังนายธนาคารเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ในระหว่างในระหว่างที่โปรเซสของการขอสินเชื่อยังคงดำเนินอยู่ไม่ว่าจะสั้นหรือยาวก็ตาม และการตั้งใจฟังดังกล่าวเหล่านี้ <coughs> ทั้งนักศึกษาในห้องบรรยายในมหาวิทยาลัยทั้งลูกค้าที่รอ เงินสินเชื่อของธนาคาร ที่ยิวเป็นเจ้าของในยุโรป ต่างล้วนได้รับข้อมูล <coughs> ในสิ่งที่ สอดคล้องกับจริตของตน ในสิ่งที่สอดคล้องกับ พื้นฐานความรู้ของตน ในสิ่งที่สอดคล้องกับ ความเชื่อของตน นั่นก็คือ ชาวยุโรปนั้นเป็นเป็นนาซอรอ เป็นคริสตชน ก็มีความรู้ในเรื่องว่าพระเยซูเป็นชาวคริสต์ เอ๊ะพระเยซูเป็นชาวยิว นะและชาวยิวนั้น สร้างบ้านสร้างเมืองอยู่ในหมู่บ้านต่างๆบนแผ่นดินปาเลสไตน์ นี่ก็เป็นพื้นเป็นเป็นการปูพื้นความรู้ซึ่งพวกเขามีอยู่แล้วหรือเป็นการกระตุ้น การรับรู้ซึ่ง ชาวยุโรปมีอยู่ก่อน ถ้าฟังอย่างผิวเผินฟังโดยไม่ต้อง พิจารณาฟังโดยไม่ต้องไตร่ตรองชาวยุโรปทั้งหลายก็จะเชื่อทันที ว่าโอ้ใช่ใช่ โอ้ชาวยิวนี่มีมาตุภูมิอยู่ในดินแดนปาเลสไตน์อ่าแล้วทำไมมาอยู่ในโรมาเนียทำไมมาอยู่ในโปแลนด์ทำไมมาอยู่ในฮังการีทำไมอยู่ในเยอรมนีแล้วก็อังกฤษและสเปนเออใช่นะเขาควรจะได้กลับไป และขณะเดียวกันก่อนหน้านี้นะครับตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบแปด ศตวรรษที่สิบเจ็ด ก็เริ่มมีแนวความคิดของ ชาตินิยมเกิดขึ้น nationalism เกิดขึ้นในหมู่คนในตะวันตกนั้นคนในตะวันตกไม่ว่าจะเป็นเป็นแองโกลแซกซอนเป็นเชื้อสายอะไรหรือแม้แต่เป็นชาวยิวก็ตามก็เรียนหนังสือมาจากโรงเรียนอยู่ในสังคมที่สื่อสารมวลชนได้ โหมโรงในเรื่องของชาตินิยม การมีชาติรัฐเป็นของตนเอง การมีธงชาติเป็นของตนเอง การมีแตรวงดุริยางค์ของชาติตนเองอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้ ผู้คนในยุโรปเนี่ย เห็นพ้องไปกันด้วยกับชาวยิวว่าเออนั่นน่ะสินะเออคุณไม่มีประเทศนะคุณกระจายอยู่ในโรมาเนียในโปแลนด์ในฮังการีในเยอรมนีในในเนเธอร์แลนด์ใน สเปนในโปรตุเกส ในอังกฤษคุณไม่มีประเทศนะเออใช่ใช่เราจะต้องเป็นประเทศนะมันจะต้องขับเคลื่อนไปสู่เรื่องของชาตินิยมมีธงชาติเออคุณไม่มี หนึ่งละสองก็คือ ชาวตะวันตกก็เชื่อทันที ใช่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 เพราะว่าคุณเคยอยู่ในดินแดนปาเลสไตน์มาก่อนโอ้มีอาณาจักรของ กษัตริย์ดาวิดมีอาณาจักรของกษัตริย์โซโลมอนนี่เป็นต้น เพราะฉะนั้นยิวจึงเริ่มขายความคิด ว่า ดินแดนนี้เป็น ของขวัญที่พระเป็นเจ้าประทานให้ตนโดยเฉพาะ ไม่ใช่เฉพาะประทานเท่านั้นแต่ยังอยู่ในพันธสัญญา นะ ที่พระเป็นเจ้าทรงทำกระทำพันธสัญญาต่อพวกเขาอีกว่าพระองค์ได้ประทานแผ่นดิน นี้ให้แก่พวกเขา โดย พูดชื่อซึ่งซึ่งชาวตะวันตกเคยอ่านตั้งแต่ในนิทานในหนังสืออ่านเด็กเด็กเล็กๆพ่อแม่เล่าให้ฟังก่อนนอนหรือในหนังสือของพระคัมภีร์ว่า พระเป็นเจ้าทรงสัญญาที่จะประทานแผ่นดินแห่งน้ำนมและน้ำผึ้งให้แก่ชนชาติอิสราเอลเป็นต้น เพราะฉะนั้น ตกลงก็คือ การเมืองโลกได้เริ่มก่อตัวแล้ว การเมืองที่จะส่งผลไปสู่โลกมุสลิมที่กว้างใหญ่ไพศาล โลกมุสลิมกว้างใหญ่ขนาดไหน โลกมุสลิมกว้างใหญ่ตั้งแต่ริมฝั่ง ของมหาสมุทรแอตแลนติก ริมฝั่งแอฟริกา ที่ชนกับมหาสมุทรแอตแลนติก จากจุดนั้น ที่ทางตะวันตกของเรา ลากยาวผ่านดินแดนมากมายมาเป็นหมื่นๆกิโลไปจนสิ้นสุด ที่ดินแดนอุยกูร์ ใน การครอบครองของจีนในปัจจุบัน ดินแดนซินเกียงอุยกูร์ที่จีนครอบครองในปัจจุบัน ท่านท่านท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมลองมองสิว่า จากทางเหนือของสิบสองปันนาเหนือของเชียงใหม่เชียงรายเราจะไปขึ้นไปสิบสองปันนาข้างบนดินแดนอุยกูร์ซินเจียง ยาวไปทางตะวันตกเนี่ยผ่านประเทศนับสิบสิบประเทศไปสิ้นสุดที่แอตแลนติกนี่คือโลกอิสลาม ยังไม่นับจากข้างบนในเอเชียกลางยาวลงไปจนถึงในโซมาเลียนี่เป็นต้น เพราะฉะนั้น <coughs> โลกอิสลาม กำลังนั่งนับถอยหลัง ที่จะถูกกระชากก็ดี กระชากถูลู่ถูกกังหรือจะพูดให้ไพเราะว่าจะถูกค่อยๆถูกดึง ก็ก็เป็นการค่อยๆเหมือนกันเพราะว่า <coughs> ทั้งหมดขยับ ขับเคลื่อนไปโดยเป็นระยะระยะจะถูกดึงเข้ามาหรือว่าลากดึงเข้ามา สู่ประเด็นของการเมืองโลกซึ่ง จะมีผู้คนเหล่านี้มีบทบาทในการขับเคลื่อนตกลงวันนี้เราได้เริ่มเห็นแล้วว่า ใครเราเป็นผู้ขับเคลื่อนการเมืองโลก <coughs> หนึ่งก็คือคนบางกลุ่มที่อยู่ในยุโรป ที่ต้องการที่จะ ที่จะให้ผู้คนยอมรับความชอบธรรม ว่า บ้านเกิดเมืองนอนของยิวนั้นจริงๆแล้วเมื่อ สองพัน ปีที่แล้วคือ ในดินแดนปาเลสไตน์ โอ้ สองก็คือ ทำอย่างไรจึงจะให้พวกเขาสามารถกลับไปยังแผ่นดินเดิมนี้ได้นั่นเป็นขั้นตอนต่อไปและขั้นตอนนี้ ต้องอาศัยการเมืองโลกเท่านั้น นี่เอง ที่อิสลามมาเกี่ยวข้องเพราะอะไรครับเพราะว่าการส่งชาวยิวกลับไปยังแผ่นดินปาเลสไตน์นั้น เป็นแผ่นดินปาเลสไตน์เป็นส่วนหนึ่งของโลกอิสลาม เป็นส่วนหนึ่งของ ของประชาคมอิสลามหรืออุมมัตนี้ แผ่นดินปาเลสไตน์ทุกหย่อมหญ้าเป็นแผ่นดินเป็นแผ่นดินวะกัฟก็ว่าได้ เพราะบรรดาซอฮาบะห์ ได้แผ่นดินนี้ไว้และก็วะกัฟลิลลาฮิตะอาลา มันไม่ใช่สิทธิ์ของใครที่จะที่จะ ขายทอดตลาดหรือนำไปมอบให้แก่ใคร ดังนั้น <coughs> ชาวยิวก็จึงได้ ประสบความสำเร็จในการขายความคิดก่อนแล้วว่าแผ่นดินนี้เป็นของขวัญของประทานจากพระเป็นเจ้านะครับจากนั้นอีกไม่ไม่ไม่นานต่อมาเนี่ย ชาวยิวก็เริ่มทยอยเข้าไปในดินแดนปาเลสไตน์ท่านผู้ชมคงจะจินตนาการเห็น เหมือนกับ ชาวบ้าน ชาวบ้านที่ทำเกษตรกรรมยกยอหน้าบ้านตัวเอง แล้วก็เอาปลาในยอนั้นมากินทำกับข้าวนะเก็บผักบุ้งแล้วก็ตำน้ำพริก นั้นเขาไม่มีเศรษฐกิจอะไรมากมายไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรมากมาย เมื่อเทียบกับบรรดาชาวยิวที่เดินทางมาแสวงบุญเดินทางมาจากในยุโรปนั้นนะไม่ว่าจะเป็นโปแลนด์ฮังการีโรมาเนียเยอรมนี ฝรั่งเศสอังกฤษสเปนโปรตุเกสเพราะว่าชาวยิวเหล่านั้นอย่างน้อยก็คือ มีร้านขายของ เนี่ยมีร้านขายของสองคูหาสามคูหา ค้าขายตั้งแต่ของชำ ในแต่ละชุมชนไปถึงค้าทองคำค้าอัญมณีค้าเพชรพลอยเป็นนายทุนเงินกู้เป็น เป็น คนที่ทำธุรกิจร่วมลงทุนในตลาดหุ้นเป็นเจ้าของธนาคารเจ้าของ hotel chain หรือเครือข่ายโรงแรมห้าดาวอะไรแบบนี้เป็นต้น สภาพของชาวยิวเหล่านี้ที่เดินทางมาแสวงบุญในเยรูซาเล็ม เป็นสภาพของคน ที่มีเศรษฐกิจอู้ฟู่ ดังนั้นคนเหล่านี้ก็มองเห็นว่า ถ้าจะซื้อที่ดินผืนเล็กๆที่ในปาเลสไตน์ไว้เพื่อว่าเวลาที่คนในครอบครัวซึ่งสามารถเดินทาง มาสู่ปาเลสไตน์ง่ายกว่าเดิมมีเรือเดินสมุทรใหญ่ๆอย่างที่เราเห็นเรือแบบไททานิกแบบนั้นนะครับ ย่อมเหมือนนั้นก็ได้สามารถที่จะพาคนเดินทางออกจากท่าเรือในยุโรป มายังปาเลสไตน์ได้มากขึ้นอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน จากมามา เดือนหนึ่งออกหนหนึ่งเดือนเรือออกเดินสมุทรหนหนึ่งเป็น มีทุกสัปดาห์ หรือสัปดาห์หนึ่งสองเที่ยวเป็นต้นก็ทำให้ชาวยิวเหล่านี้มองเห็นว่าถ้างั้นเราก็ไปซื้อที่ดินแล้วก็ปลูกปลูกบังกะโลปลูกรีสอร์ทไว้ที่ เยรูซาเล็ม เพื่อที่ว่าเวลาเรามาเองหรือญาติพี่น้องขอกุญแจมาอยู่มานอนมาเพื่อจะมา นมัสการพระเป็นเจ้าที่นี่ก็จะได้มีที่พักนั้นจำนวนของชาวยิวก็เลยเริ่มทยอยเข้ามาซื้อ ที่ดินในในดินแดนปาเลสไตน์เพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็การมาซื้อเนี่ยไม่ได้รับการต่อต้านเลย เพราะชาวอาหรับก็มองเห็นว่าพวกเขามาซื้อที่ดินเพียงแค่ บางคนก็ซื้อสามสิบตารางวาบางคนก็ซื้อห้าสิบตารางวา บางคนก็ซื้อแค่ร้อยตารางวาเพียงแค่ปลูกบ้าน สี่ห้อง เจ็ดห้องมีสามห้องนอนสองห้องนอน ไม่ไม่ไม่เดือดร้อนอะไรเรามีที่ดินตั้งเจ็ดไร่ สิบสี่ไร่ สิบเก้าไร่ แบ่งขายพวกเขาสัก สามสิบตารางวาห้าสิบตารางวาไม่เป็นไรมั้งเพราะฉะนั้นก็ชาวชาวอาหรับเอง ก็ พากันทยอยขายที่ดินไม่ใช่ไม่ทยอยขายทั้งหมดทยอยขายเป็นหย่อมๆเรียกว่าทุกๆบ้าน ที่มีที่ดินเจ็ดไร่สิบสี่ไร่ สิบเก้าไร่ เป็นอันว่าได้เคยขายที่ดินให้ชาวยิวไปแล้ว แต่ละแต่ละแปลงก็จะยิวมาขอเกาะมาขอแบ่งไว้นะสามสิบตารางวาห้าสิบตารางวาเป็นต้น แล้วก็คนที่ขายบ้านในชาวยิวด้วยราคาดีราคางามนั้นก็จะไปนั่งคุยกันคือจินตนาการออกไหมพวกเขาไปนั่งดูดบรกู แล้วก็ดื่มน้ำชาหรือดื่มกาแฟแล้วก็เล่าให้ฟังนะเปลี่ยนตัสแบะใหม่เพื่อนมาจะถามว่าทำไมมีตัสแบะแพงๆอย่างนี้ล่ะทำด้วยอัมพันธ์ ทำด้วยงาช้างเม็ดงาช้าง โอ้ผมเพิ่งขาย ที่ดินให้พวกยะฮูดีที่มาแสวงบุญ เราได้ตังมาแล้วก็ซ่อมบ้านใหม่ห้องใหม่ซื้อ วิทยุเครื่องใหม่ ก็ทำให้ชาวอาหรับเนี่ยนิยมที่จะทยอยขายที่ดิน ให้แก่ บรรดาชาวยิวเหล่านี้ แต่ชาวยิวเหล่านี้ไม่ใช่เป็นนักแสวงบุญอย่างเดียวได้เริ่มมีผู้คนที่เป็นนักธุรกิจหรือพ่อค้า แต่ เป็นสมาชิกของขบวนการไซออนิสต์ คงเราคงจินตนาการเห็นเหมือนกับ องค์กรอะไรนะ ในอินโดนีเซียมีสมาชิก แปดสิบล้านมีอีกองค์กรมีสมาชิกหกสิบล้านคนยิวก็เหมือนกันก็ไปลงชื่อเป็นสมาชิกถ่ายรูปอะไรต่างๆไว้เสียค่าธรรมเนียมไว้ก็เป็นสมาชิกได้แล้วก็ชื่นชอบการแปลการบรรยายของอาจารย์ในกระบวนการไซออนิสต์ในสมาคมในมูลนิธินี้เหลือเกิน วันนี้เราก็ได้นำท่านทั้งหลาย ได้มาถึงแล้วครับว่า อิสลามซึ่ง อยู่อย่างสงบ สงบไม่สงบคงต้องคุยกันต่อไปนะแต่แต่พวกเขายังไม่ได้กระทบต่อการเมืองโลกที่แท้จริงมากนัก บัดนี้ การเมืองโลกกำลังเข้ามาเคาะประตู แต่การเมืองโลกจะทะลักเข้ามาและสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายอย่างชนิดที่ไม่เคยมีมาก่อน ในประวัติศาสตร์ของโลก นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องนำมาพูดคุยกันต่อไป และท่านผู้ชมก็จะได้ ก้าวตามเดินไปกับผมด้วยเช่นเดียวกันถึง อิสลามกับการเมืองโลกไม่ว่าจะเป็นบทบาท หรือเป็นผลกระทบ ซุบฮานะร็อบบิกะร็อบบิลอิซซะติอัมมายะซิฟูน วะสลามุนอะลัลมุรสลีนวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์